สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วค่ะกับ Pegasus Diary นะคะ ตอนนี้ค่ะพลอยอยู่กันที่จังหวัดตราดนะคะ แล้วก็ตอนนี้เลยพลอยยืนอยู่ที่โรงแรม Mira Montra The Beachfront Resort เกาะหมากจังหวัดตราดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะพลอยจะพา room tour กับโรงแรมนี้นะคะ มาดูกันเลยค่ะทุกคน ค่ะตอนนี้นะคะพลอยอยู่ที่ห้องพัก Beach Front Deluxe Villa ค่ะ นี่เลยนะคะ ห้องนี้เนี่ยก็จะมีเตียง King Size แบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับที่จะเข้าพักกัน สอง คนนะคะ จากห้องนี้เราสามารถมองออกไปนะคะ เห็นวิวทะเลของเกาะหมากนะคะ สวยมากๆเป็นน้ำทะเลสามสีเลยนะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นเอ่อในส่วนของห้องน้ำนะคะ แบบห้องนี้เนี่ยบอกได้เลยการันตีความวิวสวยของโรงแรมนี้ที่สุดเลยค่ะ มาตีเทนนิสกันค่ะ กิจกรรมโรงแรมนี้น่ารักน่ารัก
ขอเทนนิสก็ได้เทนนิสกันนาที
มันไม่มีแดดเลยอ่ะ
ก็เมื่อกี้ก็แดดจ้าเลย
ถึงบอกแบบช่วงอ่อนๆ
ไม่มีไม่มี อันนี้คือหมดแล้ว อันนี้คือพระอาทิตย์จะตกดินแล้วอะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาหกโมงห้าสิบนะคะ เราก็อยู่ที่ร้านอาหารของโรงแรมนะคะ ตอนนี้ก็คือร้านเอ่ออาหารเยอะแยะมากมายเลยหิวมากๆค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะมาพักที่โรงแรมนี้นะคะ เขาก็จะมีให้ทานอาหารนะคะที่โรงแรมนะคะ ก็เริ่มกันตั้งแต่หกโมงเย็นนะคะ เป็นต้นไปก็จะได้เมนูมากมายตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขอ ตักข้าวแล้วก็กินข้าวเย็นกันนะคะ ทุกคนหิวมากๆ เออลืมบอกว่าแบบถ้าเกิดใครกินมังสวิรัติ ใครกินมังสวิรัติก็คือมีเมนูมังสวิรัติเหมือนกันนะคะ สามารถ ทานได้ กินกันนะคะทุกคน
อร่อยไหมครับ
หิวค่ะ อร่อยด้วย ค่ะเช้าแล้วนะคะ ตอนนี้พลอยก็อยู่ที่ห้องอาหารของโรงแรมค่ะ มีอาหารเช้าหลากหลายแบบเลยนะคะ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ นี่เลยนะคะพลอยก็ตักมา พร้อมที่จะทานแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันนะคะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะพลอยอยู่บนเรือคายักนี่เลยสีฟ้านะคะ ไม้พายสีเหลือง เป็นการพายเรือคายักครั้งแรกค่ะ อันนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ทางโรงแรมนะคะเขามีให้เตรียมไว้ให้กับผู้พักทุกคนเลยนะคะเอ่อใครอยากจะสะดวกพายเรือคายักตอนเช้า หรือว่าตอนเย็นก็แล้วแต่เลยนะคะ แต่ว่าก็ต้องดูคลื่นลมให้ดีด้วยนะคะ ก็ตอนนี้พลอยก็เลือกที่จะมาพายตอนเย็นค่ะ แล้วเดี๋ยวพลอยจะพายออกไปข้างนอกนะคะ พาทุกคนไปดูวิวสวยๆของเกาะหมากกันค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณแปดโมงเช้า คืออยากจะบอกว่าอากาศของที่โรงแรมที่จังหวัดตราดเนี่ยคือดีมากลมดีแบบตอนเช้าก็คือแดดไม่ร้อนมากนะคะ แล้วก็แบบลมดีมากจริงๆ อันนี้ขอย้ำหลายๆรอบ เดี๋ยวพลอยจะขอตัวแบบไปว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆไปอวดเพื่อนที่กรุงเทพแบบกรุบๆนิดนึงนะคะ จะได้โพสต์ลง ไอ จี สวยๆค่ะ เดี๋ยว ขอไปว่ายน้ำก่อนนะคะ ค่ะแล้วก็หลายๆคนนะคะ คงสงสัยว่าพลอยมาที่เกาะหมากนะคะพลอยมายังไงนะคะ นี่เลยค่ะ เรือลำนี้เลยนะคะสปีดโบ๊ทลำนี้ค่ะ เรือปาหนันนั่นเองนะคะ ที่พาพลอยแล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะ มาถึงเกาะหมากอย่างสวัสดิภาพนะคะ เป็นเรือค่อนข้างใหญ่นะคะ สามารถจุได้ถึง ห้าสิบห้า คนเลยนะคะ แล้วสัมภาระได้อีกเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกับเรือลำนี้นะคะ ตามมาเลย ค่ะทุกคนคะจบไปกันแล้วนะคะ กับการรีวิวที่พัก Mira Montra The Beachfront Resort เกาะหมากจังหวัดตราดนะคะพลอยหวังว่าทุกๆคนนะคะ จะชื่นชอบคลิปนี้นะคะ เพราะว่าพลอยเนี่ยรีวิวจัดหนักจัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะกิจกรรมที่ทางโรงแรมเขามีให้นะคะ หรือว่ามุมสวยๆของที่พักที่นี้นะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะ get away นะคะ หนีความเครียดจากการทำงานในวันธรรมดานะคะ มาพักผ่อนชิลๆนะคะพลอยแนะนำเลยนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยดีมากๆสงบมากๆ แล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพขับรถมาไกลจากแบบพัทยาระยองอีกนิดนึงก็ถึงวิวสวยๆนะคะ แล้วก็มาอยู่ชิลๆที่เกาะหมากแบบนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กด subscribe เอ่อ channel ของเราด้วยนะคะ Pegasus Diary จะได้รู้ว่าทริปหน้าเนี่ยพลอยจะพาไปเช็คอินที่ไหน พาไปดูโรงแรมที่ไหนสวยๆ ร้านอาหารที่ไหนดีๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้นะคะ คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะคะ และเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย